RPA คืออะไรแล้วก็ตัวหนึงบอกว่าเฮ้ยโลกของเราเปลี่ยนไปเร็วนะเปลี่ยนไปด้วยสองคำนี้ครับวูกาวูกาคือ volatility นะครับ uncertainty complexity ambiguity นะครับ ambiguity เนี่ยมันแปลว่าอะไรอะ่ะความไม่ชัดเจนใช่ไหม complexity คือความซับซอ้อนนะครับ uncertainty คือความไม่แน่นอนนะ volatility นะไม่แน่ใจนะลองดูน v o l a t i l i t y อ๋อห oh, มายถึงว่าความผันผวนนะครับ v o l i t i l i t y นะแล้วก็ Digital Transformation นะแล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องของคำว่า RPA แล้วก็ Digital Transformation นะครับ RPA คือซอฟต์แวร์โรบอทนะครับที่คอยทำงานที่มันเป็น p a ทเทิรนะครับหรือว่างานซ้ำๆให้เรานะรลดภาระงานไปเนอะจากเมื่อกี้นะครับคนต้องแบกเอกสารงานเมื่อกี้นะครับบอทก็เอาไปทำให้นะครับซึ่งเบสจากนะการใช้เมาส์คีย์บอร์ดนะทำงานกับพวก UI นี้ นะซึ่งถ้าบอดทําให้ก็คือเร็วกว่านะแม่นยํากก่านะครับแล้วก็นอกจากที่ RPA ธรรมดาที่มันใช้รูเบทเนี่ยทำอะไร A B C D เนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อกับ AI นะแล้วก็ AI ก็จะทำพา์ที่ซับซสติเคตมากขึ้นอย่างเช่นการคิดการเข้าใจภาพการเข้าใจเสียงอะไรพวกนี้นะครับ AI ทำเพิ่มขึ้นมาแล้วก็รูเบทบวกกับ AI เนี่ยก็จะเอ m ไปที่การที่องค์กรของเรา Fully Automated Enterprise นะครับ T M เดือนนะัเทรดมานะ RPA, Automation, Digital Transformation เป็นคับที่จะเป็นโฟกัสของอคำอธิบายต่อไปนี้นะ RPA Software หุ่นยนต์ประเภทนี้นะทำงานได้ถูกต้อง100%จริงหรือไม่จริงครับพิมพ์คำตอบเข้ามาด้านล่างครับใครที่ดูอยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์ก่อนเลยนะแล้วอันที่2คือกด subscribe นะกด subscribe เสร็จพิมพ์คำตอบเข้ามาครับ RPA Software นะถูกต้อง100%จริงหรือไม่จริงครับ นะเดี๋ยวก็เดี๋ยวคําตอบก็มาแต่ว่าเดี๋ยวเราไปตอบ A.P. สอ์แร์ไม่จริงถูกป่ะเพราะว่าอะไรบางทีมี A.I เข้ามาอ่านเนี่ยบางทีภาพภาพหนึ่งเนี่ย A.I อ่านไปปุ๊บอ่านเจอคําตอบที่ต้องการใช่ไหมแต่ว่าภาพเดียวกันเนี่ยบางทีเอียงซ้ายนิดหนึ่งหาไม่เจอแหละนะครับมันค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนีอ่าเนี่ย it all depends on process accuracy นะบางทีนีบางโปรเซสเนี่ยอาจจะถูกร้อยเ็ได้เพราะอะไรเพราะบางโปรเซสมันเป็นลักษณะของอะไรที่มันแน่นอนมันเป็นรูเบกนะครับอย่างเช่นแบบถ้าตัวเลขมากกว่าสิบให้ทํานู่นนี่นั้นอันนี้อาจจะถูกได้ร้อยเอร์เซ็นแต่ถ้าเป็นภาพปุ๊บอาจจะไม่ถูกนอกจากพวกาการคิดวิเคราะห์ของเงื่อนไขนะครับหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยหรือว่าตัวระบบเนี่ยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ RPA มันทำตามที่เราสั่งถูกไหมครับทำตามข้อมูลที่มีจริงนะดังนั้นเนี่ยนอกจากมันจะผิดพลาดได้ด้วยตัวเงื่อนไขหรือว่าตัวโลจิกแล้วเนี่ยมันผิดพลาดได้ที่ Input ด้วยเหมือนกันอย่างเช่นใส่ข้อมูลผิดนะหรือว่าข้อมูลมันไม่แว l i d ตั้งแต่ต้นเนี่ยมันก็ทำให้ทั้ง r o c e s s มันล่มไปนะครับซึ่งในในหลายๆครั้งนะก็อาจจะต้องมีคนเข้ามาช่วยตรวจสอบนะครับแล้วก็มาคอยบอกว่าอันนี้ถูกแล้วอันนั้นถูกแล้วนะครับเพื่อเป็นการเข้าไป แก้ไขนะครับโดยที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายจนมากเกินไปนะครับหรือว่าไม่รอจนสายนะครับแล้วนี้จริงหรือไม่จริงครับโปรเซสที่ RPA ทําได้เนี่ยใช้ API และเขียนโปรแกรมทําได้เหมือนกันอันนี้ถ้าผมคิดนะผมตอบไวๆเนี่ยอันนี้จริงนะแต่ว่ามันจะใช้เทคนิคอลสกิลเยอะกว่านะครับจะใช้ความเข้าใจเรื่องของการเขียนโค้ดหรือว่าการใช้ API เยอะกว่าน,นิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ย learning curve อาจจะสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าทําแทนกันได้นะดูเขาตอบเหมือนผมเลยนะก็ใช่ก็จริงแต่ว่าเรื่องของ scalability เนี่ยจะเป็นปัญหาเพราะว่าใช้เวลาเรียนเยอะนะค่ะตัวแพงอะไรก็แล้วแต่นะหลายๆปัจจัยนะ RPA ไม่สามารถทํางานในาสาขาอาชีพชันได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราดูจริงๆอ่ะเราเวลาเราพูดถึง a u t o m a t i o หรือว่าการทดแทนงาน คือเราจะไม่ได้ดูว่ามันทดแทนงานทั้งหมดได้ไหมแต่ว่าเราจะมองว่ามันทดแทนแทสนะครับหรือว่างานส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนเล็กๆในชีวิตประจําวันได้ไหมมากกว่าเพราะอะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่าสมมติผมเป็นแบงก์เกอร์ผมเป็นนักการเงินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ replace อาชีพนี้ไปเลยนะแต่ว่ามันอาจจะ replace หรือว่าเข้าไปทดแทนในงานที่แบบผมต้องส่งอีเมลทุกวันอย่างเงี้ยนะว่าผมต้องต้องดึงข้อมูลจากรีพอร์ตเนี่ยมาวิเคราะห์ น่อกไหมมันจะมี t a s พวกนี้อยู่ในสาขาอาชีพครบดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นในเรื่องของการเขียนโค้ดนะขายแบบเขียนโค้ด Python ใช่ไหมในการใช้ RPA ในการใช้ No Code ในการใช้ UI Path เนี่ยในการใช้ App Sheet ก็ดีเนี่ยมันมีจุดที่เราสามารถใช้ได้หมดนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้มองว่ามันทาทั้งหมดยังไงเราจะมองว่าอะไรที่มันจับได้ในจุดเล็กๆในจุดที่เป็นแทสแทสหนึ่ง นะครับในจุดที่มันทำซ้ําๆตรงเนี้ยแล้วกินเวลาเนี่ยนะครับนะเราจะหาตรงนั้นให้เจอนะครับนน้นคือ Mindset มากกว่านะเราจะไม่ได้บอกว่าทําทุกอย่างหรอกนะเขาบอกว่าเออเนี่ยมันมีทุกอย่างแหละนะแล้วก็สําหรับโดยเฉพาะกับอ่าอินดัสทรีที่มันมีการทํางาน Volume มสูง v o l u ุ e สูงหมายถึงอะไรอย่างเช่นอาจจะมองว่าอาจจะเป็นธุรกิจอย่างเช่นรีเทลใช่ไหมที่เขาบอกเมื่อกี้ก็คืออะไรซื้อขายถี่ใช่ป่ะคนหนึ่งซื้อ คนหนึ่งซื้อคนหนึ่งซื้อคนหนึ่งซื้อของคนหนึ่งซื้อของเนี้ยนะก็จะมีบูรุ่มขึ้นมาแล้วไฟแนนซ์อย่างเงี้ยมีการถ่ายโอนเงินอะไรเงี้ยนะครับเวลาที่มันมีพวกเนี้ยมันก็จะช่วยเข้ามาได้นะครับนะ RPA แพงจริงๆเรื่องของ RPA เนี้ยที่บอกว่าแพงเนี้ยจริงๆเราจะต้องดูภาพรวมครับอันนี้คือส่วนตัวนะก็คือเราต้องดูว่ามันทดแทนอะไรได้ครับอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเรามองเห็นนะ จริงๆพวก RPA เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจ่ายไลเซนส์นเนี่ยบางทีมันอาจจะดูแพงแต่ว่าถ้าไปเทียบกับการจ้างเดฟทั้งทีมมาทํางานให้เราเมันก็จะถูกถูกป่ะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราใช้พวกโนโค e เ o w า r a ต t o ม a ต e พวกแอ s h e e t นะหรือว่าแม้กระทั่ง u i p a พานะครับหนึ่งเลยคือประโยชน์ที่เราจะได้นะคืองานเราดีขึ้นเร็วขึ้นใช่ปะสองเลยคือถ้าเทียบกับ a l t e ท n a t i v e ที่เป็นการจ้างเดฟเนี่ย แพงกว่าด้วยช้ากว่าด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเฉพาะงานนะครับต้องไปดูหน้างานอีกทีว่าเรากำลังพูดถึงอะไรบ้างนะแต่ว่าถ้าเป็นงานแบบอย่างเช่นตัวที่มันทําง่ายๆเนี่ยนะเราใช้พวก RPA เนี่ยผมว่าถือว่าคุ้มค่านะถือว่าคุ้มค่าค่าตัวคนทําแพงกว่า RPA อ่านี่อันนี้คําถามนี้ผมชอบมากคําถามนี้เขาถามว่าดิจิตอลทรานส์เฟอร์เมชันเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจทางด้านกลยุทธ ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเลยเกี่ยวกับเทคโนโลยีเท่านั้นนะครับและต้องถูกจัดการ centrally คือต้องมีทีมกลางครับที่ทำ digital transformation เท่านั้นเลยแล้วทุกอย่างจะควบคุมด,ด,ด้วยทีมนี้จริงหรือไม่ครับอันนี้ผมตอบได้เลยว่าไม่จริงแน่นอนเพราะอะไรเพราะเวลาที่เราพูดถึง digital transformation เนี่ยเวลาเราพูดถึงความเปลี่ยนแปลงนี่นะครับสิ่งหนึ่งที่ เป็นปัญหาของการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ยุคไหนยุคไหนต่อยุคไหนนะคือเรื่องของการทุกการที่มีทุกอย่างรวมศูนย์เนี่ยแหละนะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยพอมันรวมศูนย์ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นก็คือมันไม่สามารถทําให้เกิดขึ้นจริงได้ครับอย่างเช่นเรื่องของการเอาเครื่องมือต่างๆมาใช้นะโดยเฉพาะกับยุคนี้เนี่ยที่ เราต้องการให้ทุกอย่างอัตโนมัตมากขึ้นนะครับในทุกทีมจะต้องทําโปรแกรมใช้ได้ในทุกทีมจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับ Data เนี่ยถ้าสมมุติว่าผมมีทีมที่ทุกอย่างนะครับทีมกลางทุกอย่างที่ทําทุกอย่างทําให้ทุกคนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหนึ่งเลยคือคอขวดคอขวดที่ทุกคนต้องมารอเทนนี้ถูกปะสองเลยคือมีปัญหามากครับว่า ทีมที่ทาตรงกลางเนี่ยกับทีมที่ต้องการใช้หรือว่าเป็นทีมที่มาขอร้องเนี่ย,ยอาจจะเห็นไม่ตรงกันนะครับแล้วมันก็จะเหมือนพายเรืออยู่ในอ่างคนระับทุกอย่างก็จะถูกตัดสินใจโดยตรงกลางโดยที่บางทีอาจจะมีคอนฟ lict ก,ก,กันกับทีมที่ต้องการใช้ถไหมดังนั้นเนี่ย STRATEGY หนึ่งนะในการทำ Digital Transformation เนี่ยคือเราต้อง กระจายอำนาจกระจายอำนาจในการทำดิจิตอล n s f ์ฟเมชั่นออกไปทุกคนสามารถทำได้เมื่อเห็นสมควรอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นสมมติผมอยู่ทีมเซลล์เนี่ยผมต้องมานั่งกรอกข้อมูลทั้งวี่ทั้งวันนะทีมไอทีก็บอกว่าเฮ้ยทีมเซลล์คุณก็ต้องกรอกอยู่แล้วนะผมต้องไปทำอินฟาต้องไปทำแอปหลังบ้านนะถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นนะทีมเซลก็ต้องเสียเวลาไปกับอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับเซลล์ถูกปะ่ะอะไรที่ไม่ได้ให้ประโยชน์กับลูกค้านะครับในอนาคตปุ๊บมันก็จะด้อยลงเรื่อยๆถูกปะ่ะมันก็จะขายได้น้อยลงเรื่อยๆนะครับถ้าสมมุติว่าเราให้อํานาจในทีมเซลล์เนะี่ยนะครับฝึกทักษะตรงนี้นะครับสามารถทํทา transformation เองได้สามารถสร้างเครื่องมือเองได้เนะี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเครื่องมือต่างๆก็จะเกิดขึ้นถูกนปะ่ะทุกคนก็จะสามารถโฟกัสพาร์ทที่สําคัญที่สุดของตัวเองได้ นะครับแล้วก็สามารถช่วยงานตัวเองได้นึกอออกไหมเพราะบางทีเนี่ยอย่างหนึ่งที่อันตรายมากๆนะคือเรื่องของความเห็นที่ไม่ตรงกันนะเขาเรียกว่า conflict of interest ถูกปะเฮ้ยทีมนี้อยากทํานี้เพราะว่างานจะมีแค่นี้เนะี่ยฉันไม่ต้องรับผิดชอบคนอื่นก็ได้อะไรประมาณเนี้ยนะดังนั้นเนี่ยทุกคนจะมีส่วนร่วมครับในเรื่องของ digital transformation ไม่มีทีมจากเ u m a n น is n o t h myth a UiPath innovations enabling every customer to deliver a robot deliver นะเออเขาเรียกว่า keyword คือเรียกว่าเขาเจอเขาเจอ RPA เหมือนกับ BPM อ่อ RPA นะครับเน้นที่การ copy สิ่งที่คนทำแล้วทำแทนนะ RPA ทำตามที่เราตั้งไว้ร้อยเปอร์เซ็นนะ RPA is n o n i n v a s i v e and scalable คือใครก็ใช้งานได้ใช่ scalable นะ n o n i n v a s i v e ผมเข้าใจว่าน่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องเขาเรียกว่าอะไรน่าจะไม่ได้บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ Non-Invasive เนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบมันไม่เกาะกวนการทำงานในปัจจุบันแต่มันช่วย empower ช่วยส,งส่งเสริมมากกว่านะประมาณนั้นนะ RPA can work in any industry นะครับทำได้ทุกอย่างนะีทำได้ทุกสาขางาน Reduce cost and b e n e f i n c r e a s e ROI ก็คือลงทุนน้อยลงใช่ไหมแล้วก็ทำงานได้อย่างถูกนะีไม่แพงมากด i t a l t r a n s f o r a t i o n เนี่ยครับ คีย์หลักอย่างหนึ่งก็คือทุกคนลืมไปว่าเราจะไปโฟกัสเรื่องเทคโนโลยีใช่ปะ่ะเราโฟกัสเรื่องถูกใหม่ๆใ,ใช่ปะ่ะแต่ว่าลืมไปว่าจริงๆแล้วว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่สําคัญที่สุดในองค์กรคืออะไรฮะคือคนที่ทํางานอยู่ในองค์กรนะดังนั้นเนี่ยการ empower นะให้ทุกคนสามารถสร้างตรงนี้ขึ้นมาเองได้ในชุดจุดที่ยั่งยืนที่สุดไม่ใช่เครื่องมือใหม่เพราะอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วองค์กรก็คือกลุ่มคน ดังนั้นเนี่ยคนสําคัญกว่าเครื่องมือน,นะครับนะแล้วก็สุดท้ายคือ RPA นะครับ Copy การทำงานมินินนน